ก็สวัสดีแฟนเพจมวยสดทุกท่านครับเดินทางมาถึงคู่แรกครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ระหว่าง น้ำพังน้อยครับสอสมหมายกับทางด้านของเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินครับคู่แรกคู่เปิดหัววันนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ก็อยู่ในช่วงปลายยกที่5ครับยกสุดท้าย นี่ก็เหลือเวลาประมาณอีก30วินาทีสุดท้ายของยกที่5ครับยกสุดท้ายครับ ก็สักครู่ครับ ก็หมดยกที่5ครับยกสุดท้ายเดี๋ยวเรากรรมการรวบรวมคะแนนสักครู่ครับ การรวบรวมคะแนนแล้วก็จุดทางด้านมุมแดงก็เป็นทางด้านของน้ำพองน้อยครับออกกฎหมายครับเอาชนะคะแนนทางด้านของเจ้าเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินครับ คู่แรกคู่เก็บหัววันนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศหลังเกมคู่แรกครับ เดี๋ยวรอเจ้าน้ำพองนะครับสอสมหมายคู่แรกคู่เปิดหัววันนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ โอ้โหถือว่าพลิกครับคู่นี้ขึ้นมาก็ได้มี เดชนี่อยู่ฝั่งทางด้านของเจ้าเด่นทุ่งทองนะครับ ยกสามไม่เดินครับไปเดินยกสี่ครับผม คุณพัชรวัฒน์บอกว่าพี่เลี้ยงสอนมวยยังไงครับไปยืนเล่นตีนนอกครับ แคนจะบอดเบียดไปครับผมต่อยไม่พัฒนาครับเสียดายครับผมแดงใช้สมองต่อยครับ แต่แรงครับอ่ะก็ประมาณนะแดงชนะครับใช่ครับ เจ้าน้ำพองนี่น้ำพองน้อยนี่น่าจะรับอาชีพอยู่นะครับ ไม่เคยพัฒนาครับ อัดฉีด300,000ครับต่อยมวยยึกยึกยักยักครับ รอเจ้าน้ำพองน้อยสักครู่ครับ คู่ที่สองนี่ตอนนี้อยู่บนเวทีนะครับคู่ที่สองเป็นบัวเขียวครับทางด้านของสองฝั่งโขงครับ บัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับครับกับสองฝั่งโขง FA Group ครับตอนนี้ก็อยู่บนเวทีแล้วนะครับ ที่สองครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ แต่เข้าไปดูเด่นทุ่งทองข้างในก็ไม่ได้นะเพราะว่าเด่นทุ่งทองนี่อยู่ในห้องแต่งตัวนักมวยแล้วเพราะว่าข้างในห้องแต่งตัวนี่ตอนนี้มีทางเวทีนี้ไม่ให้เข้าไปไลฟ์สดหรือว่าถ่ายวิดีโอด้านในครับ ก็ไลฟ์ได้แล้วก็ถ่ายได้แค่ช่วงตรงนี้ครับช่วง backdrop ตรงนี้ครับ ยกสามไม่เดินมาเดินทำยกสี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอเจ้าน้ำพองน้อยสักครู่ครับผม สามยกหมดแต่เก๊กแดงก็ไม่หมดครับผมแบบนี้ตลอดครับเด่นทุ่งทองมวยไม่ยอมเดินทำ คู่ที่สองนี้เริ่มยกแรกแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอเจ้าน้ำพองน้อยยังไม่มานะครับยังไม่ลงมาเลย ไหนเนี่ยน้ำพองน้อย มาแล้วครับมาแล้วเจ้าน้ำพองน้อยครับไปรับอัดฉีดมา น้ำพองน้อย ครับเป็นไงบ้างวันนี้
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่แจ้งเกิดวันนี้ครับ
ก่อนหน้านี้นี่เรามาเคลื่อนไหวไฟหนึ่ง
ใช่ครับไอ้เคลื่อนไหวบ้านนอก2ไปแล้วก็เข้ามากรุงเทพก็โดนน็อกครับไฟแรกครับ ไฟนี้ก็กลับมาแจ้งเกิดครับ
เป็นไงเกมบนเวทีวันนี้เรามั่นใจช่วงยกไหน
ก็มั่นใจช่วงยก3ครับเห็นเขามายืนไม่พี่เราก็ คิดในใจก็สบายแล้วครับวันนี้ครับ
แล้วยกห้านี่ที่เขาเดินไล่ต่อจังหวะตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ต้องแบ่งให้เขาต่อยบ้างครับถ้าเกิดเขาไม่ต่อยเขาก็ไม่หมดแรงครับต้องยอมรับด้วยครับตัวนี้ครับ
เป็นไงร่างกายเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณ 70-80 ครับยังไม่เต็มร้อยครับเพราะว่าระบบหายใจยังไม่เท่าไหร่ครับ ครับ
เราพอใจผลงานตัวเองไหม
ก็ภูมิใจในระดับหนึ่งครับและภูมิใจตรงที่ได้แจ้งเกิดแล้วครับวันนี้ แล้วก็ ต้องไปปรับต้องไปขยันซ้อมกว่าเดิมครับ
ก็คือร่างกายก็คือเริ่มเข้าที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็อาจจะขยับสัก 2-3 ไฟต์ก็
สัก3ไฟก็โอเคครับ
3 ไฟต์ และน้ำหนักของเราเนี่ยได้เท่าไหร่
133ครับ133 132ค่อยๆขยับลงไปนิดนึงครับ
133 ขยับ ก่อนที่เราจะอยู่ที่เราต่อยพิกัด
พิกัด129 130ครับ
ในรายการเราหยุดไปมากี่ปีได้
ประมาณเกือบ3 ปีครับ
เกือบ3 ปี แล้วก็กลับมาวันนี้ก็แจ้งเกิดได้แล้ว
ใช่ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณ น้ำมนต์น้าด้วงแล้วก็ขอบคุณเฮียตี แล้วก็ขอบคุณลูกพี่ตอนสมัยแล้วก็พี่ง้อด้วยครับที่ ให้โอกาสผมแล้วก็ขอบคุณเฮียตีทุกคนในค่ายที่99ที่ ช่วยปั๊มช่วยสอนผมครับขอบคุณมากครับ
อาชีพเท่าไหร่
วันนี้ก็ 40,000 ครับครับผม
จากใครบ้าง
จากที่ตัวเล็ก 30,000 แล้วก็จาก ที่เก่งพิวุฒิให้เดือน 10,000 ครับ
FC ช่วยติดตามให้ก่อน
ก็ฝาก แฟนมวยช่วยติดตาม ฟองน้อยหรือ ค่ายครอบครัว499แล้วก็สอนสมัยด้วยครับ ทุกคนมาเต็มที่ทุกคนครับผม
ขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นเจ้าน้ำพองนะครับสอสมหมายครับก็วันนี้กลับมาแจ้งเกิดได้แล้วครับ เอาชนะคะแนนในด้านของเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินครับคู่แรกคู่เปิดหัววันนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ อาทิตย์นี่ 40,000 บาทครับ 40,000 บาท ใจเย็นๆครับใจเย็นครับก็ประมาณนี้ก่อนครับบรรยากาศหลังเกมคู่แรกครับ เดี๋ยวเราติดตามคู่ที่2ครับคนดูทีมก่อนครับระหว่างบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับครับกับทางด้านของเพชรศิริ ตองปะโคครับ FA กรุ๊ปครับเดี๋ยวจบคู่ที่2เรามาดูบรรยากาศหลังเกมกันต่อครับ